ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ผู้มีเมตตา อาศัยอยู่ในป่าลึก เป็นที่เคารพของสัตว์ทั้งหลาย ไม่โอ้อวด ไม่เบียดเบียน วันหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมาอาศัยอยู่ใกล้ๆ เห็นราชสีห์เดินไปไหนก็มีสัตว์หลีกทางให้ จึงคิดว่า ข้าก็เดินเหมือนราชสีห์ได้ ถ้าทำท่าทางเหมือนเขา สัตว์ทั้งหลายก็จะเกรงข้าเช่นกัน สุนัขจิ้งจอกจึงเดินยืดอก แผดเสียงเลียนแบบ และทำท่าทางโอ้อวดไปทั่วป่า สัตว์ทั้งหลายหัวเราะเยาะและบางตัวก็ขับไล่ด้วยความรำคาญ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า การเลียนแบบภายนอกไม่ทำให้ภายในเปลี่ยน ผู้รู้จักประมาณตนย่อมไม่อับอาย ผู้หลงตนย่อมพบกับความล้มเหลว ข้อคิดธรรมะ อย่าหลงในคำเยินยอหรือภาพลักษณ์ ธรรมะสอนให้รู้จักตนไม่ใช่เลียนแบบผู้อื่น พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้แสดงออกมากที่สุด แต่คือผู้รู้ว่าความสงบคือพลัง